ไม่รู้อะทำความสะอาดไม่รู้ เห็นกันสามคนแล้ว
เขาจะเอาผ้ามาตบก่อนแล้วก็เอาตากเหรอ
เราอยู่ข้างนอกอะสมมุติเรามองเนี่ยเออ
สะบัดสะบัดหรือเปล่า
มาสะบัดสะบัดหลายแล้วยืนนานด้วย
อ๋อเหรอ
เออ
โหแปลว่าเขาสะอาดมากเลยเนาะ
ไม่รู้เนี่ยเขายืน
ของเรามันไม่ต้องสะบัดอะไรเลยของเรา
เราปล่อย
ตากทันที ยับก็ยับอยู่อย่างนั้นอ่ะของฮาร์ทต้องดูเขาดีว่าเขาทำยังไง เขาจะได้เสื้อผ้าเขาจะได้ไม่ยับไงเขาจะได้ไม่ต้องรีดไง ไม่เสียเวลาไง
ไม่รู้
บ้านอยู่ติดทางรถไฟ อ๋อเขาเป็นอย่างเงี้ยมานานความเจริญเขามีมานานแล้วนะเราเพิ่งมาเห็นเนาะ นั่นเราน่าจะมาเร็วๆกว่านี้หน่อยเนาะน่าจะมาเมื่อ20 ปีที่แล้วก่อนฮาร์ทเกิดนะ
โอ้
ไม่ได้มาเลยอ่ะนะดิถ้าไม่ได้เจอโรเจอร์คงไม่ได้มาแน่เลย สวย
จุดนั้นก็สวยนะ
ครับ สวยดีเมื่อกี้ วิวแม่น้ำมาสวยๆ Asian Color Hotel โรเนีย เฮ้ยโตเกียวทาวเวอร์ฮัทโตเกียวทาวเวอร์โรเจอร์ เฮ้ยไม่ใช่
お客様にお知らせいたします。
โตเกียวสกายทรี ฮะโตเกียวสกายทรี
到着前は大変混み合います。
โต
ใกล้ถึงละ
早めにお荷物の準備をお願いいたします。お荷物棚の暗証番号お 忘 れの場合は、
We can see Tokyo Sky Tree over there.
列 車終着駅 でお荷物を引き渡しとなります。
Have to pay ticket. Can pay by website.
May I have your attention?
สถานีในเมืองแล้วเหลืออีกหนึ่งสถานีจะถึงชิบูย่า
มันไม่รถไฟไม่เห็นเหมือนที่คิดนะที่แบบว่าคนเบียดเบียดกันไม่ใช่นะแม่เนาะ
โอ้ยฮาร์ดฮาร์ดเด้ ได้เห็นแล้วเห็นไหม
คนนะ
เออเห็นทุกคนแล้วดีใจเพราะเราชอบเมืองใหญ่ เฮ้ยเมื่อกี้นึกว่าไปฉากใน ละคร โอ้แปลว่าเราชอบเมืองเนาะ ชอบคนในเมืองอะสีสันในเมือง เว้ยเย้
まもなく終点新宿に到着いたします。
น่ะชินจูกุนี่
山手線、中央線、湘南新宿ライン、埼京線、小田急線、京王線、地下鉄丸の内線、都営地下鉄新宿。
How to get out.
Oh yeah, we find out where can we get out.
The fun part.
Shinjuku Station คนเยอะมาก เป็นร้านค้า ร้านกับข้าว ร้านเสื้อผ้า ช้อปปิ้ง แล้วก็นี่เขาทำอะไรอ่ะ นี่เป็น ATM เหรอ อ๋อ นี่เป็นธนาคาร ห้องน้ำ ตอนนี้กำลังหาทางออกค่ะ โอ้ยชุดน่ารักจังเลยอะฮะ ชุดอะ โอ้ยน่ารัก อันนี้คือญี่ปุ่นใช่ไหม โอ้โห อากาศดีมาก แดดเปรี้ยง แต่อากาศดีมาก <laughs> มันนอกกรุง <laughs> แดดเปรี้ยงมาก อุ้ยอากาศดีมากเลยอะ ชอบชอบ สุดยอดอะ อลังการมากเลย สุโกย พาเดินข้ามถนนที่กรุงเด้อ ญี่ปุ่นเด้อ คนเยอะมาก มอฮะตะกี้นะ คนข้ามถนนนะ
Last time I was here, I stayed that way.
ไปนั้น
Last time I was here, I was down that way.
อ๋อ ตอนนี้กำลังเดินไปที่โรงแรม โรเจอร์กำลังพาเดิน ไปที่โรงแรมฮัทเป็นไงบ้างฮัทอากาศเย็นสบายไหม
อากาศสบาย
หน้าใสมากเลยอ่ะ
แต่ปากแห้งหมดแล้วเนี่ย
ดีนะที่ไม่เอาลิปบาล์มมาด้วยอยู่ในกระเป๋าอะ อลังการมากเลยไปทางไหนก็เนาะอลังการหมดเลยนะคะดูดิ นี่วูแมน ทางไหนไปทางไหนไม่รู้แล้วเนี่ย มีลมด้วย ตอนนี้เป็นทางเดินจะไม่มีรถ Family Mart
Seconds fade, fists engaged. Who's leaving this stage?
เดินไปที่โรงแรม
Steel nerves, ice veins, ready to break the cage.
คือบรรยากาศ
Step into the ring, no fear, just fire.
ตอนนี้คนกำลังเดินข้ามถนน โอ้โห ดูคนถนน ดูคนญี่ปุ่นข้ามถนนทีนะคะ โอ้โห ดูดีมาก คนเยอะมาก อลังการมาก ตอนนี้กำลังข้ามถนน
โอ้แม่ こっちで見てきた。
ร้านค้า เราเดินสบายนะเราไม่รู้สึกร้อนเลยนะคะเนาะ
ไม่ร้อน
ใช่รู้สึกไม่ร้อนเลย แล้วจ้า Are we close Louis Vuitton There is Louis Vuitton here.
Well, here.
ชินจูกุ Listel Hotel ร้านรองเท้าญี่ปุ่น มาก สนุก ต้องรีบเดิน ต้องรีบวิ่ง
หายใจโล่ง
สบายสบาย
โหแม่
ที่ญี่ปุ่นชามใหญ่มาก นะคะเนาะ โอ้ย น้ำก็เข้มข้นอร่อยมาก ไม่รู้ว่าต้องเติมอะไรมั่ง
อร่อยแล้วก็ไม่ต้องเติม
น้ำร้อนด้วยอร่อยมากครับ
ถ้า อร่อยแล้ว
Very delicious Roger.
อร่อยแล้วก็ไม่ต้องเติม
มีคนญี่ปุ่นมานั่งกินด้วยที่ร้าน อร่อยจริงๆไก่ก็อร่อยไก่อร่อยมาก มาถึงห้องที่ญี่ปุ่นแล้ว มา2คนแต่ให้เตียงเดียว ห้องขนาดกระทัดรัดมาก ในตู้เย็นไม่มีอะไรสักอย่างเลย อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือซื้อมาเอง ในห้องน้ำ ห้องน้ำสวยกว่าในห้องอีก ห้องน้ำมีอะไรบ้าง หาดง่วงนอนหลับไปแล้ว อยู่ญี่ปุ่น ห้องญี่ปุ่นเล็กนิดเดียว นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำสวยกว่าในห้องอีกนะเนี่ย มีอะไรบ้างในน้ำครีมอาบน้ำแชมพู ห้องเล็กนิดเดียว ทุกตาราง มีมูลค่ามหาศาล หากมาถึงก็หลับเลย ง่วงมาก เซเว่นอีเลฟเว่นญี่ปุ่น มีอะไรขายบ้าง
Oh, I just turned on my American phone number.
Can you do that your SIM?
Yeah, it says $15 a day, just to make sure the GPS works.
Why do you use that?
Because the Wi-Fi thing, the eSIM card didn't work.
Every corners of Japan are attraction. Ouch. Roger, are you okay to walk? อุ้ยสวยมากเลยค่ะสมัยแล้วฮานถ่ายไปนะ มุมนี้นะเหมาะขนาด ผู้โดยสารญี่ปุ่นเยอะมาก ฮะก็เหมือนเมืองไทยอะฮะเวลาแม่นั่งรถไฟก็ประมาณนี้อะฮะ
湘南新宿ライン宇都宮線直通、普通
ฮาจิโก gate is crowded.
宇都宮行きが参ります。
250 เมตร
危ないですから、黄色い点字ブロックまでお下がりください。Your attention, please. The local train bound for Utsunomiya
ที่ ไก่ย่าง
ได้รถไฟเยอะมาก
via Shonan.
ใครไปใครมั่วฮาจิโก statue
ไม่ต้องหรอกมั้งเอาไง
ไหนๆก็มาแล้ว
คนเยอะมากอะ